สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้าป่วนก็มาอยู่ที่บ่อตกปลาสำราญนะครับสำหรับแมตช์นี้ เป็นแมตช์ปลายไกด์นะครับ พิเศษวันหยุดนะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 64 นะครับ วันนี้จะตกเป็นแบบไม้ตายนะครับ เซตแบบเบาๆสำหรับบ่อสำราญนะครับ เป็นบ่อที่ใช้ ทำการแข่งขัน ก็หลายแมตช์อยู่พอสมควรนะครับ ปลาที่กินก็อาจจะเคี้ยวๆนิดนึงนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแบบ ลูกหมุน ตัวเดียวกับทุ่นดอกเล็กๆเลยนะครับ ตกเป็นแบบ ไม้ตายนะครับ ทุ่นดอกเล็กๆตัวนี้เป็นขาไม้นะครับ ก็ตกเป็นแบบไม้ตายแต่จะถอยล้ำๆนิดนึงนะครับ ล้ำหน้าออกไปนิดนึง อาการที่ได้นะครับก็คือ รอไหลเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีตัว หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ชั่วโมงแรกนะครับอึ่งขันนอกก็ น้ำหนัก 65 นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตกปลากันเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้จะเป็นเหยื่อใยนะครับ เหยื่อใยแมงกะพรุนนะครับ บวกกับอาหารเจ้าสัวนะครับ ทำแบบฝุ่นๆนะครับกำใหญ่ๆไปเลยนะครับ ถอยล้ำๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้เซ็ตหางปิ่มนะครับ ช่างพร้อมตะขอนะครับ ตัวนี้ วางเหยื่อไปก่อนนะครับ สำหรับปลาบ่อแข็งก็จะเคี้ยวๆนิดนึงนะครับ อาจจะกินยาก นิดนึง ไม่ต้องสนใจหางทุ่นนะครับ คือหางทุ่นจะโผล่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ คือรออากาศไหลอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ สำหรับปลาบ่อแข็งก็ จะเคี้ยวๆหน่อยนะครับ มีอาการแล้วครับปลาเข้ามานะครับ ยกนะครับ มีปลามูลเหยื่อฝุ่นเก็บฝุ่นของเราแล้วนะครับ ไหลครับ โดนครับ ตัวเลขมาแล้ว หลุดไปนะครับ กินบางครับ นี้สมาชิกก็น่าจะ 5-6 คันนะครับ วันหยุดพิเศษ ลงขันนะครับ มีเข้ามานะครับ ยกนะครับยกครับ ไหลครับ ไหลครับโดนครับแบบนี้ ตัวแรกมาแล้ว ตัวนี้ คิดว่าน่าจะเกิน65นะครับ VP ก็เล่นอะไรบอยVP 75ครับตัวนี้ได้ลุ้นนะครับ75เดี๋ยวลองชั่งดูก่อนนะครับตัวแรกดูน้ำหนัก ปลาตัวแรกก็เกิน VP ไปนะครับ79ครับตัวนี้ปลา VP เขาจะเล่น75นะครับแต่ตัวนี้ได้79ไม่ต้องสนใจข้อสีนะครับตัวนี้ วางนอนๆไปนะครับรอการไหลอย่างเดียวนะครับ เน้นเบาที่สุดนะครับ เอาติดเลยนะครับปลากินเลยนะครับ จะยกเปลี่ยนเหยื่อนะครับแต่ปลากินเลยนะครับตัวนี้ เล็กนะครับ เล็กไปนะครับตัวนี้ ปล่อยนะครับเอาตัวใหม่ ลงไปทุ่นจะมีอาการเลยนะครับตัวนี้ปลาบ่อแข็งก็จะเยอะนะครับแต่ว่าก็จะระแวงความระแวงก็จะสูงนะครับ การกินก็จะยากนิดนึงนะครับ มีการตลอดนะครับ ยกนะครับ รอจะชัวร์นะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ไหลครับตัวนี้ ไม่น่ารอดนะครับ 5นะครับตัวนี้ใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ ทุ่นจะมีอาการตลอดนะครับตัวนี้ ต่อนะครับคือไม่จำเป็นต้องรีบนะครับตัวนี้ รอให้กินชัวร์ๆนะครับ นี่น่าจะใกล้เคียง VP นะครับ ตัวนี้เกินนะครับ VP ก็75เราได้80นะครับเกินไป50 กรัมนะครับ ลงไปรอกินเลยนะครับตัวนี้ ไหลนะครับ รอจนแน่ใจนะครับค่อยวัด ไหลนะครับ ไหลครับไหลนะครับ ไม่ไหวอย่าขืนนะครับ18สายลำสั้น วันนักเปี้ยเลยปิงเลยตัวนี้ นักเปี้ยเลย เดี๋ยวลองไปชั่งดูนะครับตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นมา VP นะครับ73 VP 75นะครับ ปลาเข้าแล้วนะครับ มีอาการแล้วนะครับน่าจะเล่นฝุ่นนะครับ แต่ยังไม่เห็นชิ้นเรา กดแล้วนะครับ รอชัวร์ๆนะครับไหลนะครับ ตัวนี้น่าจะได้ลุ้นปลาเกมนะครับ65นะครับ เล็กไปเล็กไป ลมจะ มาจากทิศทางด้านหน้าของเรานะครับ ทุ่นก็จะเอียงๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ มีอาการปลาเข้ามาแล้วนะครับ ไหลครับ ตัวนี้เล็กไปนะครับ น้ำหนักตัวนี้น่าจะ ปลาไซส์5 ขีดนะครับ เข้าเลยนะครับปลา ไหลเลยนะครับ ไหลหายไปแล้วครับ อันนี้น่าจะถึง6 ขีดนะครับ หมดนะครับ ไหลนะครับ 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 สำหรับชั่วโมงแรกตัวนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับเป็นปลาโลช่างนะครับ เข้าปลาเกมพอดีเลยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้เราได้ไปนะครับ เริ่มชั่วโมง2นะครับสำหรับชั่วโมงแรกเราก็ เก็บไปแล้วนะครับขันนอก1ชั่วโมงนะครับ เริ่มชั่วโมง2กันนะครับ เมื่อกี้ได้เป็นปลารอช่างพอดีนะครับตัวสุดท้ายขึ้นไปรอช่างก่อนหมดเวลานะครับ เข้าน้ำหนักพอดีนะครับ มีตัวเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับการตกปลาแข่ง คือจะเป็น step step ไปนะครับรอชัวร์ๆนะครับ ไหลแล้วนะครับ จังหวะเมื่อกี้วัดได้นะครับแต่ว่าคือต้นชั่วโมงนะครับตอนนี้ มีตัวอยู่ที่เหยื่อเราตลอดนะครับ ไหลนะครับ ปลา67นะครับตัวนี้มีลุ้นนะครับ ใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวลองดูน้ำหนักกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นปลา65นะครับสำหรับอึงหรือขันนอกชั่วโมงนี้เขาเล่นกันอยู่6 6 7นะครับแต่เราก็ขึ้นนำนะครับตอนนี้65นะครับ ปลาเข้ามาแล้วนะครับ ไหลนะครับ ตัวนี้ได้ลุ้นนะครับ ตัวนี้ฟาโลเลย ไหลนะครับ ปลาเล็กครับตัวนี้ โอ้ตัวปลาดู ยาศูนย์บาทอะไรตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียว โอเวอร์หลายบ่อย เวอร์หลาย สำหรับคลิปนี้นะครับที่บ่อตกปลาสำราญนะครับสำหรับบ่อตกปลาสำราญก็จะเป็นบ่อที่ไว้เปิดสำหรับแมตช์การแข่งขันนะครับก็เปิดการแข่งขันมาแล้ว หลายแมตช์ทั้งแมตช์เล็กแมตช์ใหญ่นะครับแมตช์แสนแมตช์50,000แมตช์30,000 20,000นะครับก็เปิดมาแล้ว ปลาก็อาจจะ เคี่ยวนิดนึงนะครับก็คืออาจจะรู้ว่าเป็นเบ็ดเป็นอะไรถ้าเราใช้ทุ่นใหญ่นะครับก็มันแข็งบางทีปลามันกัดเข้าไปมันก็จะ ขืนๆนะครับวันนี้ผมก็เลยมาใช้เป็นทุ่น เล็กๆเลยนะครับเบาๆนะครับแล้วก็ ตะกั่วไม่มีเลยครับแต่ใช้เป็นลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับช่างพร้อมตะขอก็ปิ่มหางพอดีนะครับ ก็จะเป็นไม้ตายตัวนี้แต่ผมรูดให้มันติดลบนิดนึงนะครับก็ คอยล้ำๆนิดนึงไม่สนใจเรื่องข้อสีนะครับอาการที่ได้ก็คือ รอไหลอย่างเดียวนะครับก็ได้เยอะนะครับปลาได้เยอะแต่ดวงมีแค่ ได้ขันนอกชั่วโมงเดียวนะครับเล่นกันทั้งหมด3ชั่วโมง VIP 1รอบนะครับ3ชั่วโมงตัดสิน1รอบนะครับ VIP ก็ นาที่อยู่ด้านข้างได้ไปนะครับปลา75สำหรับผมก็เฉียดไปเฉียดมานะครับขาดนิดเกินหน่อยนะครับ ก็แต่เอาตัวรอดได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้านานาท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ปาน ยูเทิร์นฟิชชิ่ง เลยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ